สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท liga เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขออภัยในขณะนี้นะครับ สนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท liga เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับและตอนนี้เราก็มีระบบลิงก์รับทรัพย์นะครับ สามารถสมัครแชร์ลิงก์ให้เพื่อนเล่นและเราก็รับค่าคอมสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ อ่ะวันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel นะครับนำเสนอเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับตอนนี้เป็นรายการเดียวที่เตะนะครับก็นำเสนอนะครับเป็นทางด้านทีมชาติสเปนนะครับเจอกับทีมชาติยูเครนนะครับคู่นี้เตะตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับอ่าสถิตินะครับห้านัดหลังสุดที่พบกันเป็นสเปนเอาชนะไปสามครั้งนะครับยูเครนเอาชนะได้หนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งเสมอกันนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับสเปนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับอ่ายูเครนชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการทีมชาตินะครับทีมชาติสเปนชนะสองเสมอสามนะครับยูเครนชนะสี่เสมอหนึ่งครับดูทรงโดยรวมเนี่ยเหมือนฟอร์ม เหมือนฟอร์มทางด้านยูเครนจะดีกว่าแต่มันต้องดูด้วยว่ายูเครนเจอกับใครนะครับก็ วันนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยทั้งสองทีมนะครับไม่วันนี้ทางด้านยูเครนทีมเยือนเนี่ย full team นะครับไม่มีบาดเจ็บติดโทษแบนอะไรพร้อมฟาดแข้งแบบเต็มสูบในขณะที่สเปนมีบาดเจ็บเพิ่มเติมจากนัดแรกที่เจอกับเยอรมันนะครับแต่ว่าขุมกำลังที่มีค่อนข้างจะเยอะนะครับทดแทนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร full team เหมือนกันนั่นแหละนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะสเปนเนี่ยต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากนัดแรกเนี่ยเจอของหนักนะครับอินซีเรกปะทะกับกระทิงดุนะครับเสมอกันไปแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับส่วนยูเครนนะครับก็นัดแรกเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับแดนนาฬิกานะครับยูเครนเนี่ยเล่นได้ดุกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มไปอย่างสวยงามส่วนสเปนวันนี้เจ้าบ้านต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากเพื่อรอบต่อไปนะครับก็ต้องดูว่าใครจะเป็นฝ่ายได้สามแต้มนี้นะครับดูทรงเนี่ยสถานการณ์เนี่ยทางด้านยูเครนค่อนข้างลอยลำกว่าเพราะแต้มมากกว่านะครับแม้ว่าจะแข่งเท่ากันก็ตามนะครับนัดนี้ชนะหรือเสมอไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรลอยลำส่วนสเปนยังต้องการสามแต้มเพราะว่าถ้าหลุดหรือผ่านไปปล่อยเสมอไปอีกนัดหนึ่งตัวเองจะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากนะครับอาจจะหลุดตกรอบได้นะครับก็ดูแล้วนะครับมาตรฐานของทีมเนี่ยทางด้านสเปนยังคงมาตรฐานแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยดูแล้วมีชื่อชั้นมากกว่านะครับดูทรงยังเหนือกว่าอยู่นะครับแม้ว่าจะมีบาดเจ็บแต่ขุมกำลังทดแทนได้ไม่มีปัญหาอะไรและเล่นในบ้านด้วยต้องการสามแต้มดูแล้วความมั่นใจมากพอสมควรนะครับสถานการณ์นะครับโดยรวมเนี่ยเปิดไปที่ราคาต่อไปอยู่ที่สเปนเริ่มต่อครึ่งควบลูกนะครับหนึ่งลูกเต็มลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งนะครับ ผมมองว่าวันนี้สเปนเป็นฝ่ายต่อและก็น่าจะคว้าชัยได้นะครับสองเม็ดในบ้านคิดว่าน่าจะมีนะครับหนึ่งเม็ดสองเม็ดนะครับก็ราคานะครับแนะนำนะครับที่แรกจะให้ต่อลูกนึงแต่ดูทรงแล้วนะมันน้อยไปแล้วนะครับเอาสักลูกควบลูกครึ่งแล้วกันนะครับตึงๆคอนะครับไม่มากไม่น้อยครับพอลุ้นๆนะครับในบ้านนะครับหนึ่งเม็ดเสียครึ่งสองเม็ดกินเต็มก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้พิจารณากันประมาณนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากกันขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผู้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ แอท liga เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท liga เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับเราทำลิงก์ไว้แล้วนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับมีลิงก์รับทรัพย์นะครับก็อยู่ที่คลิกคลิกลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ สามารถสมัครนะครับเก็บลิงก์ไปแชร์ให้เพื่อนนะครับเก็บค่าคอมสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆยอดเล่นของเพื่อนคุณนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสรุปนะครับสเปนต่อลูกควบลูกครึ่งสกอร์ที่คาดน่าจะเปิดบ้านเฉือนยูเครนไปสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการคาดการณ์ยังไงเผื่อใจไว้สักเล็กน้อยนะครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีแล้วกันนะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ